สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาติดตามปลานอกกระชังกันครับ ปลาที่เฮาปล่อยออกจากกระชังเนาะ ว่าเพิ่นยังอยู่ส่วนใด ไปอยู่หม่องใดของบ่อเนี่ยนะครับพี่น้อง นี่เด้ อยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องนะ นี่ทับทิมขึ้นมาแล้ว โอ้ย มีปลาค่อนำ แต่ว่าเป็นปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อตัวส่ำ 2 นิ้วนี่ ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเมื่อกี้ นี่ อยู่แถวนี้ครับ ปล่อยเพิ่นออก แต่ว่าเพิ่นก็ไปบ่ไกลนะ นี่อยู่แถวพี้ก็มีครับ เนี่ย นี่ นวลจันทร์ก็มานี่ นี่ โอ้ นวลจันทร์ ปลาไน โอ้ พี้ ปลาไน ดำน้ำบุบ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 อยู่พี้ ถ้าปลาไนกับปลาทับทิมมันใหญ่ขึ้นมันสิงามพี่น้อง ปลาไนกับปลาทับทิมมันใหญ่ขึ้นมันสิงาม เพราะว่าสีมันสีสดเนาะ เป็นสีส้มสีสด พี้ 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 นี่ เห็นบ่ สิบ่ทันเปิดน้ำพุครับ เพราะว่าบ่าวโทนสิลงไปแก้ไขน้ำพุใหม่อยู่ เดี๋ยวสิลงไปแก้ไขน้ำพุใหม่ครับ นี่เป็นไดครับ เป็นได ปลาไนกับปลาทับทิม ขึ้นกินเหยื่อ นี่ โพด ปลาไนโพด โพด คือกันกับเฮาปล่อยปลาในกระชังออกมาแล้ว ปลาในบ่อมันก็สิครึกครื้นครับพี่น้อง คือกับหมู่หลายพุ้นนะ มีหมู่หลายแล้วพุ้นนะ โด โดนอนแนมทางพี่น้องเอ้ย ตะลิโตนให้ เบิ่งว่ามันมาฮอดพี้บ่ พี่ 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปลาหยังล่ะ ยุ่มยำ ยุ่มยำ ยุ่มยำอยู่ โอ้ย ดอกบัวบานงามขนาดเลยพี่น้อง บานเต็มเลยดอกนี้ ดอกนี้เป็นดอกที่บานเต็มครับ ถ้าแม่นไอ้เป็นหมอลำเขาเอิ้นว่าลำสุดแขนครับ ดอกนี้ โอ้ มาฮอดพี้ครับ พวกนวลจันทร์ พวกปลานิลอยู่นี่ก็มีครับ เนี่ย นวลจันทร์ ปลานิล ขึ้นกินเหยื่ออยู่นี่ก็มีครับ ปลาตะเพียน โอ้ เยอะแยะครับ สรุปว่าเพิ่นไปทั่วครับ ไปทั่วบ่อเลย นี่ ปลาไน ปลาไนไอ้ที่พี่สุวินเอามาปล่อยให้นะครับ หกโต น่าจะอยู่ครบพี่น้อง เห็นอยู่หม่องละโตสองโตอยู่ มื้อนี้เห็นชัดครับ เพิ่นขึ้นกินเหยื่อกับพวกปลาที่เฮาปล่อยออกมาจากกระชังนะ ขึ้นกินเหยื่อกับพวกปลาทับทิม พวกปลานิล พวกปลาตะเพียน ทุกมื้อเพิ่นสิขึ้นเทื่อละโตครับ หว่านเหยื่อให้เพิ่นสิขึ้นเทื่อละโต แต่มื้อนี้ขึ้นหมดครับ อ้าว โดขยับเข้ามาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังอยู่พุ้นอยู่เลย ขยับเข้ามาแล้ว เมื่อวานมาเคลียร์หน้าบ้านต่อครับ หลังจากที่พาน้องสองทองกินอาหารแล้ว นี่ ว่าแต่ฝนสิตกใส่มื้อคืน ว่าแต่ฝนสิตกมาล้าง ฝนรินซื่อๆครับ ประมาณ 5 ทุ่มกว่า รินปกแปกปกแปกมานี่ครับ คือซึ่งเห็นนี่แหละพี่น้อง ไปก่อน เฮาก็เฮ็ดได้ส่ำ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มันไหลลงเฮาก็กวาดขึ้น ไหลลงก็กวาดขึ้นครับ คนบักน้อยๆนั่งซองอยู่ องครักษ์โด บักน้อยๆนั่งซองอยู่ครับ ปาด อาหารที่หว่านให้หม่องนี้หมดแล้วพี่น้อง แสดงว่าอยู่หม่องนี้ปลาหลายครับ นี่ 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 นี่ครับ นี่ นี่ กอบัวกอนี่ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ลำนี่นี่ บ่าวโทนเอาไว้ใต้ต้นขามเลยครับ เอาไว้ใต้ต้นขามให้ปลามันงอย โอ้ย ให้กบมันงอย แต่พอดีฝนตกแล้วมันนี่ มื้อนั้นน่ะ มันไหลออกมา พอแต่ไหลออกมาแล้วบัดนี้เฮาเปิดน้ำพุ มันก็ไหลไปทั่วทีปทั่วแดนครับ บัดนี้พอไปทางพุ้นแล้ว บัดนี้ไหลกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวสิลงไปจัดระเบียบครับ บัวเหง้านี่ปลูกใส่กระถางไว้ก็ลอยออก เดี๋ยวสิลงไปเสียบลงใหม่ครับ เดี๋ยวเสือกลงไปมัดใส่ไอ้เสาไว้ เอาเสือกลงไปมัดใส่เสาไว้ มีหัวแบบนี้คือสิเป็นอยู่ดอก คือสิบ่ตายดอก กินเหยื่อ กินเหยื่อดีอยู่ครับ รอดบ่รอดก็แล้วแต่ยถากรรมครับ เพราะว่าเฮาก็ปล่อยให้เพิ่นไปหากินเต็มที่ของเพิ่นครับ สารอาหารนำดิน นำข้างบ่อนี่ นำหญ้า นำหยังนี่มันหลายครับพี่น้อง สารอาหาร อาหารของเพิ่นนะ พวกเศษพืช เศษไอ้วัชพืช เศษหัวอาหาร เศษไอ้ตะไคร่พวกนี้ ตะไคร่น้ำพวกนี้ นี่ปลานิล ปลาหมอใหญ่ก็มีครับ ปลาเข็งโตขึ้นมาองค์หนึ่ง โตบักใหญ่หนึ่ง มีปลานิล มีปลาตะเพียนครับอยู่นี่ แต่ว่าปลาทับทิมไปทางพุ้นหมดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิให้อาหารกบต่อครับ ให้อาหารกบแล้วบ่าวโทนก็สิลงไปปรับน้ำพุครับ เดี๋ยวสิไปเอาข้อต่อข้อตรงมาเพิ่มครับ เดี๋ยวสิปรับน้ำพุใหม่ โอ้ เดี๋ยวซี่หัวก่อนดีกว่า ซี่หัวก่อนจั่งค่อยเอาลงไปเปลี่ยน ซี่ฮูเพิ่มนะพี่น้อง ฮูน้อยๆ ฮูน้อยๆ คือฮูเข็มจั่งซี้นะครับ ซี่ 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 ปลานวลจันทร์นะ กลุ่มนั้นมีแต่ปลานวลจันทร์ครับนะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถตู้ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะ มื้ออื่นน้องก็สิเดินทางกลับมาแล้วครับ ทีมงานรถตู้สิเดินทางกลับมามื้ออื่น เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่า มื้อนี้สิมีอิหยังจัด เฮ็ดอิหยังเตรียมต้อนรับทีมงานรถตู้ ก็รอติดตามกันได้ครับพี่น้อง ทางช่องทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะ ฝากช่องใหม่ป้าวันนะครับพี่น้อง ช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นช่องใหม่เปิดใหม่ แต่ว่าชื่อเก่าครับ โปรไฟล์เป็นรูปเสื้อสีดำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ